เก็บค่ะ นี่พี่น้อง จริงๆจ้ะเก็บพี่น้องเออจะตกขึ้นกัน สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้ะ มื้อนี้สาวเดือนพาเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้หมอกหนามากเลยพี่น้อง เห็ดลมค่ะ บ่มีไผเอาเล่าค่ะ อากาศบ่ดีเด้พี่น้องมื้อนี้ ไปจ้ะข้อยสิพาพวกเจ้าไปเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดลมเห็ดลมพี่น้อง เห็ดเยอะมากเต็มป่าเลยจ้ะพี่น้องวันนี้ก็จะมีแข่งขันวิ่งค่ะพี่น้องจ้าคนเยอะ มีแข่งขันวิ่ง <laughs> มาเก็บเอานะพี่น้อง พี่น้องเห็ดลม <laughs> ดอกนี้บานแล้วค่ะถิ่มเน่าแล้วค่ะเหี่ยวแล้ว เยอะเลยจ้ะ มาเก็บเอาเลยพี่น้อง สองดอกเฮียงกัน พอดีแกงแล้วค่ะเพราะท่านนี่เน่าจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดลม <laughs> ฝนตกแล้วบัดนี้โอ้ยพี่น้องค่ะ โอ้บานเพอเวอร์พี่น้องเอ้ย งาม มาเก็บนะพี่น้องเดินเข้ามาจากห่างจากเห็ดลมหน่อยนึงค่ะพี่น้องมาเจอเห็ดผึ้งหวาน พี่น้อง สองดอกค่ะ สองดอกแรกวันนี้จ้า พี่น้องจ๋า ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกเมื่อคืน เก็บค่ะ นี่พี่น้อง สวยไหมคะ ดอกนี้ค่ะ เอาดอกนี้ สวยสวยสวยจ้ะกำลังขึ้นได้พี่น้องนี่นี่นี่ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ เก็บพี่น้องจ้ะ นี่ ใต้ต้นสนมันสิดินเยอะจ้ะ สองดอกสองดอกของวันนี้พี่น้อง ป่าฝนตกใหม่ๆชื่นจ้ะ ค่ะ แล้วเกิดข้างถนนนะสิพี่น้อง เห็นบ่คะนี่ฮอยคนย่างนะคะนี่เป็นถนน เห็ดอันนี้มันบ่เข้า มันมักแดดเนาะค่ะเนาะมักคนย่างเหยียบ <laughs> ขางามขูดออก ติดเหลืองหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ติดเหลืองหน่อยนึง ขูดออกแบบนี้ ฝนตกสิสกปรกเนี่ยพี่น้องเอ้ย คนแล่นแข่งกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้มีกิจกรรมวันเสาร์เขาเจ้ามามีกิจกรรม เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ กิจกรรมบนเขาวิ่งแข่งกัน นี่เอาเข้าป่าค่ะ ไปค่ะเก็บต่อพี่น้อง เกาลัดค่ะ ขามันใหญ่ค่ะ ค่ะเกาลัดใต้ดอกสีเหลือง เจออีกแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปย่างไกลเลยจ้ะ ข้างทาง ข้างทางย่าง นั่นดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยงามปานนี้ ฝนตก <laughs> สภาพเห็ด ไปค่ะเอาดอกนั้นกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง ว้าวดอกนี้แหม งามแท้ อ่อนๆจ้ะกำลังขึ้น อืม สองดอกพี่น้อง คนมากพี่น้องเอ้ย คนมาคนมา สวยค่ะ ตัดดอกเดียวโอ้ยมีอันทาดด้วยเนาะ กำลังกิน ดอกอ่อนๆเลยค่ะ
Par là ou par là, papa?
Euh, bah, suis les flèches.
Euh, bah, les petits chemins des
คนใหญ่ทั้งเทิงเนี่ย
chemins
นี่ค่ะสองดอก พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดตระกูล คันตะเล่นบ่จ้ะ เป็นเห็ดอนุรักษ์ค่ะสี เจอจ้ะ ดอกอ่อนๆค่ะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเคยจงไว้ค่ะบ่ยังแบบนี้เอาไปดองใส่ น้ำส้มสายชู แซ่บพี่น้อง อ่อนๆ เจองานใหญ่พี่น้องจ๋า <laughs> ดอกบักใหญ่นะจ้ะ แม่ มันกระดูกค่ะ เอาได้แล้วเนาะ โอ้ย คือนิ่มเลยเนาะนิ่มนะพี่น้อง เอาไม่ได้ อมน้ำเลยพี่น้องเห็ดอะไร นิ่มค่ะเอาเอาแนวเนาะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะ ดอกอ่อนๆนะจ๊ะพี่น้อง กำลังขึ้นเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ขานาง ขา คนยางจนปลาแป่น อาจจะถือเกียบ เจออีกแล้วพี่น้องจ๋า ป้าดดอกนี้งามจ้ะจ้ะ งามอีหลีค่ะค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆจ้ะ อันว่าสิตัดขาพี่น้อง เจออีกดอกค่ะ กำลังขึ้น อ่อนๆเลยพี่น้อง ว้าว อัน เขาเจ้าซ้อมยิงปืนค่ะตรงนี้เป็นใกล้สนามยิงปืนค่ะ อ่อนๆเลย นี่ สองดอกแม่ลูก สองดอกแม่ลูก งามบ่พี่น้อง บอกอย่างให้ฟังฝนสิตกข้อยก็เข้าป่าพี่น้องเอ้ย ข้อยคิดฮอดนำป่าอมล่อม อ่อนค่ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ขี้หิน ขูดขูดออกพี่น้อง เกิดน้ำหมอดบ่ค่อยอันนี้เท่าใดสกปรกเท่าใดค่ะ พี่น้อง มุดป่ามุดดงข่อยก็ได้มา พี่น้องเอ้ย อ้วนจนขาแตกเก็บพี่น้องเอ้ยฝนสิตกค่ำหัวข่อย ดอกอ่อนๆเลยจ้ะ นี่จ้ะกำลังขึ้น กำลังขึ้นจากดินค่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไม่หวั่นจ้ะ นี่ ฝ่าวเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้ตัดขาเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้องจ๋าตกกะตั้งเธอเลยอยู่ คือบ่มีไผเอาเราพี่น้องเอ้ยงามแท้ล่ะ ปาดพี่น้อง เก็บเก็บค่ะคาดอันสอดมานะ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ขายังดีอยู่ค่ะเอาแต่ขาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแต่ขาเด้อพี่น้อง เจออีกแล้วดอกน้อยๆพี่น้อง งามตกอก เจอดอกอ่อนพี่น้องจ้า นี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น ตัดขาเห็ดที่ใดมาค่ะ ฝนเศร้าตกล่ะ โอ้ย มีดก็ได้เนาะ เศร้าเมียค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ที่สุดเลยค่ะมัน งามพอ ขุดๆอ่อนอยู่ค่ะเห็ดอะ ฝนตกเลยเปียก โอ้ย หอมเห็ดพี่น้องดอกเมื่อกี้ค่ะ หอมหอมค่ะเห็ดก็ได้ อืมหัก ดอกนี่แฮ่งอ่อน ดอกขาไปตากพี่น้อง ตากแดดกลับบ้านค่ะ กลับไทยค่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเดินกลับบ้านค่ะ มงบลองพี่น้องจ้ะ มงบลอง บ่เห็นค่ะมื้อนี้ เมฆหลายค่ะพี่น้องจ้ะ มาค่ะ มาก่อน เขาเจ้ามีงานค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ มีงาน มีงาน หม้องนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ มีหม้องนั่ง จุดชมวิวค่ะ มีเก้าอี้นั่ง ไปรถมี